รีวิว Lenovo P สอง เจ็ด H สามศูนย์ Monitor ที่เกิดมาเพื่อสายกราฟิกและ Multitasking ThinkVision นะครับก็เป็นชื่อซีรีส์ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การแสดงผลภาพของ Lenovo นะครับ แล้วในรีวิวนี้ผมก็มีมอนิเตอร์รุ่น พี สอง เจ็ด H สามศูนย์ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะมีช่องต่อที่ครบครันแล้วนะครับ สีสันยังค่อนข้างเที่ยงตรง แล้วก็มีฟีเจอร์ที่รองรับการทำงานทางด้าน Multitasking อีกด้วย แถมราคาเนี่ยยังอยู่ในช่วงที่หมื่นกลางๆเท่านั้น เรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายเลยทีเดียว ภาพรวมภายนอกของตัวเครื่องเนี่ยก็ถือว่าดูดุดุเข้มๆพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาเลือกใช้โทนในสีของดำด้านเป็นหลัก แล้วก็ตัดด้วยสีแดงตามขอบนะครับ อย่างบริเวณฐานตั้งทรงสี่เหลี่ยมเนี่ยก็ได้มีการเซาะร่องตรงช่องขอบสีแดงเอาไว้ด้วย ที่ช่องตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำเอาไว้สวยๆนะครับ เรายังสามารถที่จะเอาสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตเนี่ยเอาไปวางตั้งไว้ได้ด้วย ตัวจอสามารถปรับก้มเงย หมุนซ้ายขวา เลื่อนระดับขึ้นลง และยังสามารถหมุนแสดงผลแบบแนวตั้งได้ด้วยนะครับ ซึ่งการหมุนแนวตั้งเนี่ยก็สามารถทำได้ทั้งตามเข็มนาฬิกาแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาครับ ที่ด้านหลังนะครับก็ไม่ได้มีลวดลายอะไรเยอะ แต่ที่เห็นได้เด่นๆเลยก็คือจะมีแปะคำว่า Lenovo นะครับ แล้วก็คำว่า ThinkVision สีเงินเอาไว้นะ ส่วนตรงคอของจอเนี่ยก็จะมีเล่นขอบสีแดงนะครับที่ช่องร้อยสายสัญญาณด้านล่าง ส่วนปุ่มคำสั่งของรุ่นนี้นะครับผมก็ค่อนข้างชื่นชอบเลยเพราะว่ามีการออกแบบรูปทรงในลักษณะที่แตกต่างกัน เวลาเราจะกดใช้งานแต่ละครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกดผิด อย่างปุ่มยาวที่อยู่ด้านล่างสุดนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม power ไล่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเลือกช่องสัญญาณ input แล้วก็ปุ่ม joystick สี่ทิศทางนะครับเป็นปุ่มเมนูหลักพร้อมกับเป็นคีย์ลัดในตัว ช่องต่อเนี่ยก็จะแบ่งเป็นด้านหลังเครื่องแล้วก็ด้านข้างนะครับที่ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะมีเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ Display Port ยู เอส บี Type C Display Port Output ยู เอส บี Type B Upstream Port Ethernet แล้วก็ ยู เอส บี Downstream อีก สอง ช่องครับ ส่วนช่องต่อด้านข้างนะครับก็จะมี ยู เอส บี Type C ยู เอส บี แล้วก็ Audio Jack สามจุดห้า ครับ ที่ด้านบนนะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี ให้อีกหนึ่งช่องนะครับสำหรับใช้กับกล้องเว็บแคม Camera พี สอง เจ็ด เอช สามศูนย์ นะครับก็เป็นมอนิเตอร์ความละเอียดแบบ คิว เอช ดี สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวจอเนี่ยก็จะมีขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ผิวจอเนี่ยก็เป็นแบบผิวด้านนะ ลดแสงสะท้อนนะครับ แผงที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบ ไอ พี เอส ที่มีจุดเด่นในเรื่องของมุมมอง ไม่ว่าเราจะมองแบบมุมตรงหรือว่ามุมเฉียงออกมาหน่อยเนี่ยก็จะได้ภาพที่สีสันที่ถูกต้องเที่ยงตรงนะครับ ซึ่งภายในจอแบบนี้เนี่ยก็เหมาะกับการใช้งานประเภทกราฟิกนะครับ รวมไปถึงตัวจอเนี่ยยังรองรับการแสดงผลภาพแบบ HDR สิบ อีกด้วย อ้างอิงจากใบสเปคเนี่ยทาง Lenovo เขาเคลมไว้ว่ารุ่นนี้เนี่ยสามารถแสดงสีสันตามมาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าความผิดเพี้ยนเนี่ยก็อยู่ที่ Delta E ต่ำกว่า สอง ความสว่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ราวๆ สามร้อยห้าสิบ นิต แน่นอนครับว่าอ้างอิงจากใบสเปคอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอครับ แต่ว่าเราต้องวัดจริงด้วย ผลที่ออกมาก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับ แถมบางอย่างเนี่ยยังถือว่าดีกว่า ค่า ดี ซี ไอ พี สาม นะครับทำได้อยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ Delta E เนี่ยก็ต่ำกว่า สาม นะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก นิต พวกค่าภาพต่างๆที่ผมได้บอกไปเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นค่าที่เหมาะสมนะครับสำหรับการที่จะเอาตัวจอเนี่ยไปใช้งานทางด้านกราฟิกทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอหรือว่าปรับแต่งภาพก็ตามนะครับ ที่สำคัญนะตัวจอเนี่ยเขายังมีโหมด Scenario นะครับที่แยกออกมาจากโหมดภาพหลักอีกทีนึง โหมดนี้เนี่ยเหมาะกับการทำงานเป็นอย่างมากครับ เพราะแต่ละโหมดใน Scenario เนี่ยเขาได้ออกแบบมาให้เหมาะสมกับงานประเภทต่างๆครับ อย่างโหมด Image Creation เนี่ยตัวจอก็จะอ้างอิงกับมาตรฐานสี เอส อาร์ จี บี เป็นหลัก เหมาะกับงานถ่ายภาพนะครับ หรืออย่างโหมด Digital Cinema เนี่ยก็จะอ้างอิงกับมาตรฐานสี ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ ก็จะเหมาะกับงานตัดต่อวิดีโอ ส่วนคนที่มีลักษณะการทำงานประเภทแบบ Multitasking นะครับ หรือว่าใช้คอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องในเวลาเดียวกันเนี่ย จอรุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อย่างมากครับ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์เกี่ยวกับด้าน เค วี เอ็ม Display ทำให้เราสามารถที่จะใช้เมาส์นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดชุดเดียวเนี่ยในการคุมคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องหรือว่าหลายๆเครื่องเนี่ยในเวลาเดียวกันได้ครับ อย่างในตอนนี้นะครับผมก็ได้จำลองโต๊ะทำงานเอาไว้แล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเคสใหญ่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก แล้วก็ผมได้ต่อเมาส์นะครับกับคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ากับตัวจอโดยตรงเลย ทีนี้นะครับเวลาเราจะใช้คอมพิวเตอร์เครื่องไหนเนี่ยก็เพียงแค่สลับปุ่มสัญญาณ Input เท่านั้นเอง อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลายคนคงจะสงสัยตั้งแต่ตอนต้นว่าตัวจอเนี่ยให้พอร์ตอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรียกกันบ้านๆว่าพอร์ตแลนเนี่ยมาทำไมนะครับ จุดประสงค์หลักๆเนี่ยก็มีเอาไว้สำหรับส่งสัญญาณเครือข่ายนะครับ จากตัวจอเนี่ยเข้าไปให้กับคอมพิวเตอร์นะครับที่เชื่อมต่ออยู่ครับ อย่างในตอนนี้นะครับผมก็ใช้เพียงสาย ยู เอส บี Type C เพียงเส้นเดียวเนี่ยเชื่อมต่อจากทางด้านหลังเครื่องนะครับ เอาทั้งภาพขึ้นจอแล้วก็ชาร์จแบตรวมไปถึงสัญญาณเครือข่ายนะครับส่งมาให้กับตัวโน้ตบุ๊กด้วย สังเกตดูบริเวณ Taskbar ด้านล่างนะครับ จะเห็นว่ารูปแบบการเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นแบบใช้สายนะไม่ใช่แบบไร้สาย เพียงแต่ว่าต้องแน่ใจด้วยนะครับว่าคอมพิวเตอร์ที่เราเอามาเชื่อมต่อกับตัวจอเนี่ยจะต้องรองรับทั้ง Data Power นะครับแล้วก็สัญญาณภาพวิดีโอด้วยนะ ส่วนใครจะเอาจอนี้ไปดูหนังเล่นเกมผ่อนคลายนะครับ ก็ถือว่าทำได้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าตัวจอเนี่ยก็จะไม่ได้มีตัวช่วยในการเล่นเกมมากนักนะครับ ค่า Input Lag เนี่ยก็ทำได้อยู่ที่ราว เก้าจุดสอง millisec ทิ้งท้ายด้วยโปรแกรม Lenovo Display Control Center นะครับ โปรแกรมนี้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถตั้งค่าต่างๆของมอนิเตอร์เนี่ยผ่าน พี ซี ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือนะครับไปกดปุ่มเมนูที่ด้านหลังเครื่อง อย่างการเลือกโหมดภาพนะครับ หรือว่าการปรับ brightness หรือว่า contrast เนี่ยก็สามารถที่จะทำผ่านตรงนี้ได้เลย ราคาของ Lenovo P สอง เจ็ด เอช สามศูนย์ นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับประกันยาวนาน สาม ปีเต็มครับ ถือได้ว่า Lenovo P สอง เจ็ด เอช สามศูนย์ รุ่นนี้เนี่ยออกแบบฟีเจอร์เด่นๆนะครับให้กับคนทำงานด้าน Multitasking ใช้งาน พี ซี หลายเครื่องในเวลาเดียวกันเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ รวมไปถึงตัวจอเนี่ยยังมีสีสันที่ค่อนข้างเที่ยงตรงอีกด้วย ผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ยได้จอรุ่นนี้ไปนะครับ จะช่วยให้การทำงานของคุณเนี่ยง่ายขึ้นอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ รวมไปถึง Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ